สวัสดีครับ ผมฟุก VB Engine นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ เครื่องมือการเกษตร อีกหนึ่งแบรนด์ที่มีนามว่า Rover นะครับ Rover เป็นผลิตภัณฑ์มาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งในแบรนด์ของ Rover เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยเครื่องมือการเกษตรเกี่ยวกับงานสวน งานบ้านนะครับ เครื่องมือใช้ภายในสวน และอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราจะนำเสนอคืออตัดหญ้าโรเวอร์แบบสะพายข้อแข็งนะครับ รุ่น เอส เก้าสี่สาม จริงๆแล้วโรเวอร์ไม่ได้มีแค่ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตัวเดียว แต่จะมีในส่วนของรถตัดหญ้านั่งขับ แต่วันนี้เราจะมี มานำเสนอท่านลูกค้าในส่วนของเครื่องตัดหญ้าข้อแข็งก่อนนะครับ เครื่องตัดหญ้าข้อแข็งโรเวอร์คุณสมบัติของเขานะครับ ก็จะประกอบด้วยเครื่องยนต์ เบนซิน นะครับหนึ่งสูบ เป็นเครื่องยนต์เบนซินสองจังหวะนะครับที่ใช้ระบบน้ำมันผสม auto lube นะครับ ทู ที เขาเรียกหรืออย่างหนึ่งก็เรียกว่า ทู ที นะครับ ก็ในส่วนนี้แล้วก็จะออกแบบด้วยกรองอากาศ ชั้นเยี่ยมนะครับที่เป็นกรองอากาศแบบกระดาษแบบผ้า ซึ่งกันฝุ่น เข้าตัวเครื่องได้อย่างดีในเวลาตัดหญ้าก็จะมีฝาครอบกรองมาให้ แล้วก็กรองอากาศตัวนี้สามารถ ทำความสะอาดด้วยการเป่าลมได้นะครับ คาบูเลเตอร์นะครับเป็นคาบูเลเตอร์ที่ เป็นแบบผ้าปั๊มแบบแยกนะครับ เป็นปั๊มน้ำมันทำให้เครื่องรอบจัดนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นการออกแบบผ้าปั๊มเนี่ยเป็นการดันน้ำมันขึ้นในเข้าไปในตัวถัง นะครับจริงๆแล้วมันจะทำให้การประหยัดน้ำมันอ่ะมันได้มากขึ้นแล้วก็รอบของเครื่องยนต์ก็จะจัดมากขึ้น นะครับในส่วนในส่วนของอาระบบเผาไหม้นะครับอันนี้เป็นส่วนของถังน้ำมันนะครับออกแบบดีไซน์มาด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ ทนการกัดกร่อนแล้วก็นี่ลานดึง เป็นแบบ easy start ดึงง่ายน้ำหนักเบานะครับ ไม่ยาก นี่คือส่วนของ แฮนด์คันเร่งนะครับ สบายนิ้วนะครับเวลาใช้งานนานๆถ้าเกิดว่า เครื่องตัดหญ้าโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเนี่ย ในท้องตลาด ไกคันเร่งอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งนิ้วเวลากดแช่ซึ่งกดแช่ไปนานๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเมื่อยในเวลาใช้งานในการตัดหญ้านานๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ขยับขึ้นมาได้ถึงสองนิ้วหรือสามนิ้วเนี่ยเราจะรู้สึกสบายมากขึ้นในการใช้งานหรือว่าการตัดหญ้าในเวลาเวลานานๆนะครับ ครับอันนี้พร้อมปุ่มปรับรอบ ปุ่มล็อกไกคันเร่งนะครับถ้าเกิดว่าเราจะทำให้เครื่องยนต์มันทำงานโดย อยู่รอบคงที่สม่ำเสมอเนี่ยเราปรับล็อกที่ปุ่มไกคันเร่งปุ่มปุ่มล็อกคันเร่งได้เลยนะครับกับปุ่มรอบนะครับอันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ เครื่องยนต์ สี่สิบสามซีซี อันนี้แรงแน่นอนนะครับหญ้าตัดขาด อย่างสบาย เราแถม อุปกรณ์ตัดหญ้าใบตัดหญ้าก็จะเป็นใบวงเดือนอันนี้สำหรับตัดกิ่งไม้ตอไม้ได้นะครับ ใบบางตอหญ้าหนา ใบมะละกอ หญ้าทั่วไปนะครับ คอยไฟหัวเกียร์นะครับทำจากอุปกรณ์อย่างดีนะครับ คอยไฟคุณภาพสูงนะครับนี่ชุดเพลาข้อเหวี่ยงอันนี้ชุดลูกสูบมาสี่สิบมิลอันนี้เสื้อสูบระบบคลัตช์ นะครับคลัตช์ตัดหญ้าจะอยู่บริเวณตรงนี้ถ้าแกะถ้าแกะเครื่องออกมา ส่วนถังน้ำมันผสม นะครับ อันนี้ เป็นถังน้ำมันผสมเบนซิน กับออโต้ลูปแนะนำท่านลูกค้านะครับ น้ำมันเบนซินควรใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าขึ้นไปจะดีมากนะครับในการเผาไหม้เพราะเบนซินนั้นมันมีเรื่องของค่าค่าการเผาไหม้ อยู่นะครับ ผสมง่ายครับก็คือฝั่งนี้มันจะมีขีดบอกอยู่ นะครับฝั่งฝั่งน้ำมันก็จะมีขีดบอกอยู่สิบอ่าสิบมิลลิลิตรขีดใส่น้ำมันลงไปถึงขีดสิบนะครับน้ำมันเบนซินลงไปถึงขีดสิบเราก็ใส่ออโต้ลูปลงไปถึง อ่าขีดสิบเช่นกันมันจะมีอีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งบอกนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้เปิดใส่ เปิดใส่น้ำมัน นะครับ ฝั่งนี้เปิดใส่ ออโต้ลูปผสมมันจะมีทางน้ำมันอยู่ตรงนี้ผสมให้เข้ากันแล้วก็เมื่อผสมเสร็จก็ เทใส่ถังน้ำมันเปิดฝาถังเทใส่ ใช้งานง่ายครับ อุปกรณ์ดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับก็จะมีแถมให้ชุดบล็อกหัวเทียนไขควงนะครับประแจ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในเวลาตัดหญ้านะครับ แว่น ควรที่จะใส่นะครับเวลาตัดหญ้าเพราะว่าเป็นการป้องกันสายตาของท่านขณะตัดหญ้าเพราะว่า จากประสบการณ์และการใช้งานนั้น เศษหญ้าเศษหินเนี่ยมันจะ กระเด็นเข้ามากระทบดวงตาได้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการ์ดบังหญ้านะครับ พยายามเราใช้การ์ดบังหญ้าบังหญ้าใหญ่เพื่อป้องกันอันตรายเกิดจากการใช้งานหรือการกระเด็นของเศษหญ้าหรือเศษหินนะครับ ส่วนสายสะพาย นะครับเป็นแบบ สายสะพายแบบ สวมใส่ นะครับไม่ได้ไม่ได้หนักข้างไปข้างใดข้างหนึ่งจะทำให้รู้สึกเวลาใช้งานตัดหญ้าหรือสะพายขึ้นไปสะพายใช้งานเวลาตัดหญ้าหรือเวลาเหวี่ยงเนี่ยก็จะทำให้รู้สึกสบายมากขึ้นนะครับ ผมอยากให้ท่านลองครับเครื่องตัดหญ้าโรเวอร์รุ่น เอส เก้าสี่สาม สี่สามซีซี สองจังหวะ อย่าเชื่อผมถ้าคุณยังไม่ลองไม่พูดมากครับกลัวเจ็บคอช่วงนี้ขอบคุณครับ